เราจะไปหาตรงนู้นกันนะคะเสื้อสีแดงแดงก็คือพ่อผมนะคะ คนอ้วนๆตรงนู้นนะที่ออกกำลังกายอยู่นะครับพ่อผม จะไปหาพ่อผมกัน ฮึบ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  จะเสียงดังกันหน่อยครับที่นี่ พ่อครับ ดูกล้องหน่อย ที่ถึงมา อีกกิโลเดียว นี่คือกล้องนะพ่อหนูถ่ายคลิปอยู่จะไปลง TikTok
สวัสดีครับ ทีนี้เรามาวิ่งด้วยกันนะครับ เนี่ยผมกำลังวิ่งอยู่กับพี่นะครับ โอเคครับ
เฮ้
น้องนับดาวไปที่ไหนครับ โน่นน้องนับดาวนอนอยู่กลางสนามฟุตบอลนู่นนะครับ
ไปดูกันครับว่าที่นี่มีอะไร
โอเคครับ
ตามหนูมานะพ่อ พ่อครับ
ครับ เนี่ย
ตรงไหนเคยเป็นสนามเด็กเล่น
มีรถด้วยครับ
พ่อครับ ไปชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าตรงไหนเป็นสนามเด็ก
ตรงโน้นครับ
เล่น ไหนไปดูกัน
ครับ
ตรงไหนครับ
นี่ไงครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปหาน้องนับดาวกันนะครับ
ครับ ไปเลยครับ
พ่อครับ รอหนู นั่นนะครับน้องนับดาวตัวเล็กๆจิ๋วๆเพราะผมยังเห็น ดาว แนะนำท่านผู้ชมหน่อย ที่กำลังถ่ายบน วิดีโออยู่เราแนะนำตัวหน่อยพี่กำลังถ่ายวิดีโอ นี่คือน้องดาว น้องผมแล้วพี่ผม มาตรงนี้นะ แม่ผมไม่มา วันนี้ แม่ผมเจ็บท้องครับ ให้ดูสนามหญ้าก่อนนะ เพิ่งจะถ่ายไป2 ชั่วโมงกว่านะครับ ถ้างั้นวันนี้ลาไปก่อนนะ
มีตอนมหนู
ครับ
ตอนที่หนู
ลาท่านผู้ชมหน่อย ลาท่านผู้ชมก่อน
เออครับ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บาย